ครับเรียบร้อยครับเอาประธานร่วมครับกรรมการวัดเข้าไปครับร้อนๆเลยนะครับ ร้อนๆเลยพี่พนีพี่จิ้งพี่แววดาวนะครับ
เอามาหมดเลยมาหมดเลย
ร้อนๆเลยเนี่ยอยู่ใกล้กันมากครับจะร้อนมาก
เอาเอาเดี๋ยวไปลินมาเข้าโยมเข้ามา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 
ครับ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
<laughs> ความจริง ต้องหันหน้าหันหลังนั่งลง หรือเปล่าครับโอเค อ่าให้ตากล้องจัดนะครับ อ่านั่งลงบ้างก็ได้ครับ แล้วก็ ครับ เอา จริงๆพร้อมๆกันเลยก็อ่ะครับเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยครับเอาให้เหลือเฉพาะช่างกล้อง
ช่างภาพกับพวกถ่ายพอพอกัน
เข้าไปถ่ายครับป้า
มีกล้องทุกคนดี
เอาเข้าไปครับไม่เข้าไปทุกท่านครับเข้าไปเลยครับทีนี้เข้าไปถ่ายทุกท่านเลยเข้าไปครับเข้าไป ครับ ขอเชิญครับเข้าไปครับ ขอเชิญครับเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับ เก็บภาพไว้นะครับวันนี้จะไปลงหนังสือพิมพ์นะครับ ครับภาพรวม
ฝากไว้หลัง
ครับ อ้าวเห็นไหมช่างกล้องพี่ปีดีสุดยอดนะ แล้วจากแนะนำเจ้าภาพกฐินปีหน้าเสร็จเราจะมีโปรยทานนะครับเจ้าภาพมีโปรยทาน
ลานบนฟ้า เฮ้ยนี่ไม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 ่ เจ็บนี่นี่นี่ไม่เป็นลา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 น
ระวังลูก
Be careful be careful แต่เด็กคนนี้ล้มแล้วปุ๊บเดี๋ยวก็วิ่งไปได้ผู้ใหญ่ล้มในคาน เด็กวิ่งลงไปต่อรุ่นนี้วิ่งล้มนี่ลุกตั้งล้มแล้วก็เลยคาน เอาอีกแล้วเอาอะไรแสดงว่าต้องทำ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับขอแนะนำเจ้าภาพกฐินปีหน้านะครับพี่ปรินนะครับ
ท่านชาย ท่านชายของพี่ ท่านชายวชิโร
พูดเลย
อืม คนทีมเข้ามาเลย
ชายวชิเรศรวิวัชรวงศ์กับพี่
ผมไม่ไม่ถนัดชื่อ มันกลัวผิด
ท่านชาย
พี่พี่พูดเองผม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 ไม่ถนัดชื่อเดี๋ยวมันจะพูดผิด
ท่านชายวชิเรศรวิวัชรวงศ์
เอาล็อกกันนะ
อ้าวกลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังล็อกกันอยู่กระเป๋ากับเสื้อติดกันนะครับ
กลับแล้วเหรอ
เอ่อตอนนี้วง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับตอนนี้เราได้เจ้าภาพปีหน้านะครับก็คือพี่ไพลิน
โอเค
เอาตรงนี้เลยนะครับพี่ไพลินคุย
โอเคโอเคเอาโชคดีโชคดี
คุยเลยครับ
โอ้
คุยไม่เป็น
คุยเลย
จ้าจ้า
อันนี้พี่ไพลินครับสี่จะเป็นเจ้าภาพปีหน้านะครับ
เที่ยวสนุกจ้า เดินทางปลอดภัยไปและทั้งมาอีก
พี่ ปีหน้านะท่านชายวชิเรศรพี่พูดให้หน่อย
อุ้ย
แต่พี่พูด
ว่าไม่เอา
เป็นเอา
ไม่ไม่เอาไม่เป็นไรไว้เวลาวันงานพูดเลย เออจะพูดเฉยๆไม่เป็นไร
มาเสร็จแล้ว
เว้าพี่เว้าก็เป็นพี่เว้า
แต่ว่าไอ้ชื่อนะ